ความรักของแต้วกับไฮโซไนก่อนอื่นเลยวันนี้เราจะพูดถึงนางเอกสาวสวยคนนี้ก่อนเลยล่ะค่ะ เป็นนางเอกที่มีประชาชนคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าตาของเธอนั้นมาเห็นหลายปี นอกจากนั้นยังมีผลงานการแสดงออกมาให้เราได้รับชมกันแบบจุใจอีกด้วยค่ะสำหรับในช่วงที่ผ่านมาสำหรับสาวสวยคนนี้คือแต้วณฐพรเตมีรักนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าถ้าหากใครจะพูดถึงสาวแต้วทุกคนก็รู้จักกันอย่างดีอยู่แล้วในปัจจุบัน เพราะว่าแต้วนั้นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงบ้านเราเลยล่ะค่ะ และของช่องสามอีกด้วย และแต้วยังเป็นนางเอกหนึ่งมากความสามารถรอบด้านเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดง ร้องเพลง การเต้น และอื่นๆอีกมากมาย ที่ผ่านมานั้นเราได้เห็นผลงานการแสดงของแต้วกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนแต้วก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยสักครั้ง ปัจจุบันนั้นสาวแต้วมีอายุ สามสิบสาม ปี แต่ด้วยความสวยของแต้วก็เหมือนกับตอนที่เป็นเน็ตไอดอลเลยค่ะ แต้วนั้นได้รับรางวัลเป็นเครื่องการันตีในฝีมือการแสดงของแต้วมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลโทรทัศน์ทองคำ นาฏราช คมชัดลึก ซึ่งทั้งหมดนั้นแต้วได้รับในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับนางเอกของเราคนนี้และถ้าหากใครได้ติดตามสาวแต้วก็จะคงทราบกันอยู่แล้วว่า ในปัจจุบันนั้นสาวแต้วได้คบหาดูใจอยู่กับไฮโซไนประไนพรประภา ที่เราได้เห็นโมเมนต์หวานๆกันอยู่ตลอด ทำเอาคนโสดอิจฉากันหนักมาก ล่าสุดแต้วและไฮโซไนได้ควงกันไปรับประทานดินเนอร์ ก็ไม่พลาดที่จะเสิร์ฟความหวานให้เราได้เห็นกัน หวานจนมดขึ้น ไอ จี กันเลยค่ะ แต้วได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เราชอบตัวเราเวลาที่อยู่กับเธอนะ หลังจากนั้นก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ซึ่งทำเอาหลายคนนั้นลุ้นหนักมากค่ะว่าเมื่อไรจะได้เห็นข่าวดีของทั้งคู่สักที เพราะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยล่ะค่ะ แถมบางครั้งเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นโดนทักว่าหน้าเหมือนกันมากอีกด้วย เชื่อว่าแฟนคลับอยากเห็นทั้งคู่มีข่าวดีกันอย่างแน่นอนค่ะ